นิสัยยอดแย่ที่ทำให้แฟนนอกใจคุณข้อ 1 พูดคำด่าคำคงไม่มีใครนะคะที่จะอยากได้ยินคำบ่นคำด่าจากแฟนอยู่ตลอดเวลาถึงแม้คุณอาจจะถามแฟนคุณดีๆแฟนคุณก็พูดแบบหงุดหงิดรำคาญหัวเสียถามคำด่าคำพูดไปบ่นไปแบบนี้นะคะคุณมีนิสัยที่ไม่น่ารักเอามากๆเลยนะคะแล้วทำให้ผู้ชายเนี่ยเขาเบื่อเอาได้ง่ายๆนะคะถ้าสาวๆคนไหนทำอยู่ควรรีบปรับเปลี่ยนพฤติกรรมโดยด่วนนะคะก่อนที่คุณจะโดนแฟนคุณนอกใจแล้วคุณจะโทษผู้ชายไม่ได้นะคะว่าทำไมเขาถึงนอกใจฉันไปมีกิ๊กไปมีนู่นมีนั่นวิธีทางแก้นะคะให้คุณปรับเปลี่ยนการพูดจานะคะให้พูดจาดีๆสุภาพอ่อนหวานนะคะพูดออดอ้อนเอาใจฉอล้อแฟนแค่นี้นะคะผู้ชายเขาจะใจอ่อนละทวยมากๆเลยนะคะที่แบบว่า เจอแฟนแบบออดอ้อนที่รักนู่นนี่นั่นแล้วปัญหาเรื่องนอกใจเนี่ยจะตัดไปได้ในที่สุดนะคะข้อ 2 ส่ายหน้าเรื่องบนเตียงเรื่องบนเตียงนะคะเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะในความสัมพันธ์เพราะว่าผู้ชายนะคะเขามีความต้องการด้านเพศสัมพันธ์ที่สูงมากกว่าผู้หญิงดังนั้นเมื่อสาวๆตัดสินใจที่จะแต่งงานหรือว่ามีแฟนแล้วคุณควรที่จะยอมรับเรื่องนี้ได้นะคะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่แฟนคุณเขาต้องการคุณต้องให้เขาได้แต่ถ้าสาวๆคนไหนนะคะส่ายหน้าแฟนอยากนอนด้วยก็โอ๊ยฉันเหนื่อยฉันนู่นนี่นั่นระวังนะคะเขาจะไปหาผู้หญิงที่แซ่บมากกว่าหรือว่าผู้หญิงคนไหนที่แบบจืดชืดเรื่องบนเตียงไม่มีอารมณ์ร่วมเลยนะคะผู้ชายเขาจะรู้สึกเบื่อมากๆเลยและนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้ผู้ชายนอกใจคุณดังนั้นนะคะคุณควรที่จะ enjoy แล้วมีความรู้สึกสนุกมีความโรแมนติกร่วมด้วยกับแฟนคุณเวลาที่เขาเนี่ยอยากมีเพศสัมพันธ์กับคุณแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีปัญหานะคะคุณควรที่จะพูดจากับแฟนว่าเฮ้ยทำยังไงเนี่ยเพศสัมพันธ์ของเราเนี่ยการมีเพศสัมพันธ์ของเราเนี่ยจะเป็นการที่สนุกแล้วก็สามารถที่จะสนุกสนานร่วมกันได้เมื่อคุณทำได้แบบนี้นะคะจะตัดปัญหาเรื่องนอกใจไปได้นะคะข้อ 3 เป็นแม่บ้านที่ดีมากเกินไปคุณอาจจะคิดว่าอุ๊ยการเป็นแม่บ้านที่ดีก็ดีแล้วไม่ใช่หรอทำไมถึงจะต้องมีปัญหาการเป็นแม่บ้านที่ดีนะคะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยแต่ว่าการที่คุณเป็นแม่บ้านที่ดีมากเกินไปจนไม่ balance นะคะอย่างเช่นทำงานบ้านตลอดเวลาซักผ้าถูบ้านไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนหรือว่าละเลยที่จะเอาใจสามีนะคะอย่างเช่นสามีกลับมาบ้านเขาเหนื่อยคุณก็ไม่ดูแลสามีคุณก็ทำแต่งานบ้านปัดฝุ่นทำกับข้าวหรือว่านู่นนี่นั่นเวลาที่แฟนคุณมีปัญหาคุณก็ไม่ได้ถามไถ่เขานี่แหละค่ะเป็นการที่เป็นแม่บ้านที่ดีมากเกินไปจนไม่ balance นะคะดังนั้นคุณควรที่จะ balance ด้วยนะคะดูแลงานบ้านด้วยดูแลสามีด้วยทำงานของคุณด้วยดูแลลูกด้วยทำให้ balance แล้วจะตัดปัญหาเรื่องนอกใจไปได้นะคะ ข้อ 4 นะคะ ไม่ให้สามีออกบ้านสาวๆหลายๆคนนะคะ คุณนุชเข้าใจนะคะว่าคุณเนี่ยรักสามีมาก คุณไม่อยากให้สามีออกบ้านคนเดียว คุณอาจจะคิดว่าสามีอาจจะไปหาคนอื่นใช่ไหมคะ คุณระวังนะคะ คุณกักขังสามีไว้เหมือนเป็นนกน้อยในกรงทอง ระวังนะคะ นกน้อยจะแหกกรงแล้วก็จะไม่กลับมาในที่สุด ดังนั้นนะคะ ถ้าไม่อยากให้สามีนอกใจ คุณควรที่จะปล่อยให้สามีของคุณเนี่ยได้เป็นอิสระบ้างนะคะ ไปแฮงเอาท์กับเพื่อนบ้าง ทำอะไรในสิ่งที่เขาชอบตามลำพังบ้างนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าคุณไม่ไว้ใจ คุณก็แค่บอกสามีว่า อุ๊ย เดี๋ยวถ้าเธอออกไปนอกบ้านเธอไปที่ไหนนะ เธอโทรหาฉันได้ไหม ส่งข้อความได้ไหม ถ่ายรูปมาให้ดูได้ไหม แค่นี้นะคะ สามีคุณเขาก็จะเข้าใจคุณแล้ว และจะสามารถตัดปัญหาเรื่องนอกใจไปได้ในที่สุด เพราะว่าคุณให้ความรักความเข้าใจเขายังไงล่ะคะ ข้อ 5ข่มสามีต่อหน้าคนอื่นนะคะ สาวๆหลายๆคนเนี่ยชอบทำตัวเป็นใหญ่ ชอบคิดว่าตัวเองเป็นใหญ่กว่าสามี แล้วเวลาพี่ไปเจอเพื่อนเขาครอบครัวเขาคุณก็ชอบพูดจาข่มเขาต่อหน้าคนอื่น หรือว่าทำให้เขารู้สึกว่าเขาอับอายนะคะ ซึ่งการที่คุณทำแบบนี้สามีคุณเนี่ยเขาจะคิดว่าคุณไม่ให้เกียรติเขา คุณแบบว่าไม่ให้ความสำคัญกับเขา ทำให้เขารู้สึกว่าอับอายขายขี้หน้า และทำให้เขาเบื่อคุณและนอกใจคุณได้ในที่สุด วิธีการนะคะ แทนที่คุณจะข่มสามี คุณควรที่จะพูดชื่นชมสามีจะดีกว่า ชื่นชมเขาต่อหน้าเพื่อนเขา ชื่นชมเขาต่อหน้าครอบครัวเขาญาติพี่น้องเขา ซึ่งทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาภูมิใจในตัวเอง แล้วรู้สึกว่าคุณรักเขามาก จะตัดปัญหาเรื่อง นอกใจไปได้นะคะ และนี่ก็คือนะคะ นิสัยยอดแย่ที่ทำให้แฟนคุณเนี่ยเขานอกใจคุณ ถ้าสาวๆคนไหนนะคะ มีพฤติกรรมตามที่คุณนุชพูดมานะคะ ควรปรับเปลี่ยนนะคะ ก่อนที่อะไรจะสายเกินแก้นะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชนะคะ